สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู คลิปนี้หมอแจนจะมาทำพลังงานความรักความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้มีพลังงานดึงดูดถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนก็ได้นะคะ วันเวลาไม่กำหนดนะคะ เป็นพลังงานแบบ timeless ไม่จำกัดกาลเวลา คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณนะคะ วันนี้อัดคลิปวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม 2566 ชาวธาตุ ไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ หมอจะจับพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในการพยากรณ์ ขอดูพลังงานนะคะ สิ่งที่กำลังจะเข้ามา ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูคุณได้พลังงาน หน้าไพ่เดอะไฮโรแฟนต์นะคะ แล้วก็เด็กถือไม้ ความรักความสัมพันธ์ มีพลังงานที่ข้องเกี่ยวกับ ราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เขาอยู่พฤษภก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ ขาดการติดต่อสื่อสารพูดคุย เขาจะมีความมุ่งมั่น action มีการติดต่อสื่อสารเพื่อให้ ได้เริ่มความรักความสัมพันธ์ ที่มุ่งมั่นชัดเจนความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นไปในอนาคตนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นพลังงาน Energy Update นะคะ ชาวธาตุไฟ ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีพลังงาน Energy เชื่อมโยงกับ คนราศีพฤษภ นะคะ ชาวธาตุไฟ Queen of Pentacles คนคนนี้นะคะ เขา จะต้องติดต่อสื่อสารมามอบความรักความสัมพันธ์ โทรหาติดต่อสื่อสารคนที่เคยหายไปแล้วในอดีต นะคะจะกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ คนที่เคยแอบดูคุณแอบมองคุณในสถานการณ์นะคะ เป็นการขอโอกาส คนคนนี้เคยพูดคุยกับคุณแล้วนะคะณสถานการณ์ตอนนี้ที่ผ่านมาในอดีต คนคนนี้อาจจะไม่ได้เจอคุณมาสักพักสักระยะหนึ่งหรือหายจากกันไป เป็นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่คนคนนี้คิดวางแผนในสถานการณ์นะคะ ว่ามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณที่ เขาไม่สามารถปล่อยความรักความสัมพันธ์นี้ไปได้ เขากำลังเฝ้ามองดูอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปมุ่งมั่นกับความชัดเจนจริงจังไปในอนาคต มองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ เป็นการกลับเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยจะแบบจริงจังชัดเจนนะคะ หลังจากที่คุณ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือถอยออกมาจากความสัมพันธ์ เป็นคนที่ร่วมงานกันนะคะ แต่ไม่ได้เจอหน้า ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารแล้ว คนคนนี้จะเป็นคนที่ action เข้ามาหาคุณนะคะ เป็นการขอโอกาสหรือเปิดโอกาส ติดต่อสื่อสารโทรคุย action นะคะนะ action คือการกระทำของเขา King of Wands เขาจะบอกความรู้สึกภายในใจ นะคะ ความคิดถึง เขาจะโทรหาบอกว่าคิดถึงทำอะไรอยู่ จะมาเจอกันไหม จะมาที่นี่ไหม หรือจะให้ไปเจอนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสาร จะมีการเดินทาง จะมี passion ที่เขา หรือวางแผน นะคะคือไตร่ตรองใคร่ครวญไว้แล้วนะคะ จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกต้องนะคะ ตามศาสนาประเพณีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม ความรักความสัมพันธ์นี้คนคนนี้จะเริ่ม นะจะเริ่ม action จะเริ่มพูดคุยกับคุณ ให้เกียรติยกย่องเชิดชูคุณ แล้วก็สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ในระดับที่ มีการบอกความรักความรู้สึกนะคะ คนคนนี้จะทำด้วยพลังงาน energy ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เขาไตร่ตรองไว้แล้วว่า เขาจะขอโอกาสนะคะ เมื่อก่อนคนคนนี้อาจจะแอบชอบคุณ ไม่ได้แสดงออกซึ่งความรู้สึก นะ Seven of Swords เขาอาจจะหลีกหนีหรือ ไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเขาเองนะณสถานการณ์ตอนนี้ชาวธาตุไฟคะ คนคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองแล้ว พลังงานที่โดดเด่นนะคะ ชาวราศีเมษและชาวราศีพฤษภนะคะ ที่ออกมาตรงนี้ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษที่โดดเด่น คุณมี energy สัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภหรือเปล่านะคะ คนคนนี้จะบอกความรู้สึกกับคุณ นะคะ ที่แท้จริง เขามีความมั่นใจแล้วแหละว่าเขาจะขอโอกาส นะ ขอโอกาสเป็นคนที่เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แบบที่จะมุ่งมั่นไปในอนาคต คนคนนี้จะ action นะคะ เช่นโทรหาพูดคุย หรือแสดงออกความรู้สึกหรือบอกรักคุณ หรือบอกว่าคิดถึงนะคะ เป็นสไตล์นี้เป็นแบบนี้ เพราะคนคนนี้เห็นว่าตัวคุณเหมาะสมที่จะเป็นคนที่เคียงข้างเขาไปในอนาคตนะคะ ความรักความสัมพันธ์เขามั่นใจแล้ว โอ้ยโชคดีมากๆเลยนะคะ พลังงาน Energy 10 ถ้วย ความสุข คุณเป็นความสุขให้เขาและเขาก็เป็นความสุขให้คุณ เขาเรียกว่า นะมองเห็นคุณค่าในตัวตนของกันและกัน นะคะ ในอดีตอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกแล้วก็อาจจะมีการห่างหายหรือคุณอาจจะมาโฟกัสในจุดของคุณที่อยู่ของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้จะ เข้ามาขอโอกาสนะคะ เขาจะเป็นคน action ทั้งหมดเลยเพราะคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจไว้วางใจและคุณเป็นความสุขที่มาเติมเต็มให้ใจเขานะคะ10ถ้วยคุณเป็น10ถ้วยเลย เขาไม่อยากเสียโอกาสหรือพลาดโอกาสครั้งนี้ไปนะสิ่งที่คนคนนี้คิดและรู้สึก เมื่อก่อนอาจจะมีการไม่ได้ติดต่อสื่อสารอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างนิดหน่อยคือพอห่างมาเขาอาจจะไม่ได้โทรหาคุณเรียนรู้กันน้อยแต่ตอนนี้ เขามั่นใจแล้วนะคะเขาใคร่ครวญไต่ตองแล้ว The Magician นะคะเขาใคร่ครวญไต่ตองในอดีตแล้วว่า Six of Cups นะคะคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขเวลาเขาเจอคุณได้ร่วมงานกันได้เห็นหน้ากันนะคะเขารู้สึกว่าสิ่งนี้เขาจะไม่ยอมให้มันเป็นอดีตนะเขาจะไม่ยอมให้อดีตเนี้ยที่เป็นความสุขของเขาคือคุณได้หายไปจากชีวิตเขาเขาจะทำทุกอย่าง นะ Three of Pentacles นะคะจะต้องให้คุณอยู่ยังกลับมาอยู่ในวงโคจรหรือความรักความสัมพันธ์ที่มันสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบผู้ใหญ่คบหาด้วยความมั่นคงและสามารถลงทุน งานหรือลงทุนในความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาไปในอนาคตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยและมั่นคงนะคะสิ่งที่เขาคิดนะคะ Knight of Swords คนคนนี้จะ action หมอเชื่อว่าพลังงาน energy นี้น่าจะเกิดขึ้นนะคะถ้าไพ่หมอเปิดแล้วเนี่ยบางคนนะคะ10วันบางคน6วันบางคนไม่เกิน1เดือนไม่เกิน 1-3 เดือนนะคะถ้า พลังงานนี้ไม่สามารถเกิดได้ทุกคนนะคะเมษสิงห์หรือธนูนะคะชาวธาตุไฟไม่สามารถเกิดได้ทุกคนเพราะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะ action หรือเลือกใครแต่ถ้าใน energy นี้นะคะถ้าคุณมาชมคลิปนี้แล้วเมษสิงห์ธนูถ้าคนที่คุณรู้สึกเล็งไว้หรือ คุณชอบใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่คุณคิดหรือว่าคนคนนี้รู้สึกน่าจะชอบฉันหรือว่าฉันชอบเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าภายใน3เดือนนี้คนคนนี้ไม่ได้ action ไม่ได้โทรหาคุณหรือไม่ได้บอกรักคุณ นะคะไพ่มันจะเล่าในสไตล์ว่าคุณไม่ได้เจอหน้าคนคนนี้แล้วไม่ได้ร่วมงานกันแล้วหรือไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เห็นตัวไม่ได้เจอกันทุกวันนะคะคือคนคนนี้จะโทรหาคุณนะเพื่อสารภาพรักบอกรักบอกคิดถึง นะและคุณและเขาจะกลับมาเขาเรียกว่ามามีความสุขร่วมกันในการพูดคุยและมีการปรับความเข้าใจคนคนนี้จะทำนะจะ เขาเรียกว่าจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มีความสุขสดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะจะมีการที่ปรับความเข้าใจหรือจะบอกว่าคล้ายๆเหมือนการที่หันหลังแยกกันไปหรือห่างกันไปหรือรู้สึกว่าไม่ควรรู้สึกถึงกันแล้วก็จะเป็นการกลับหันหน้าเข้ามาคุยกันด้วยความสุขนะคะด้วยความสุข สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจหรือเสียใจหรือเข้าใจกันผิดนะคะ Energy 3 ดาบ เขาอาจจะเข้าใจคุณผิดคุณอาจจะเข้าใจเขาผิดด้วยบุคคลอื่นที่ใช้คำพูด เสียดสีเหน็บแนมหรือ พูดให้ร้ายหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือเขารู้สึกเสียใจไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างการเจรจาติดต่อสื่อสารในอดีตมันอาจจะน้อยนะคะแต่ตอนนี้คนคนนี้ เขาและคุณนะจะมีการปรับความเข้าใจจะได้กลับมาพูดคุยเพราะว่า เขาคิดว่าไม่มีใครอะนะคะที่จะเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขและมีความสบายใจเป็นไพ่ energy ที่คนคนนี้คุณและเขาจะกลับมานะคะหรือพูดคุย จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขากำหนดมาแล้วว่า คุณและเขาต้องกลับมาเจอกันเพื่อเป็นการเยียวยาหรือ healing นะคะในจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มาเติมเต็มให้เขาในสิ่งที่เขาเคยขาดหายไปในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ความรักความสัมพันธ์ที่เขาเคยเจ็บปวดมาพอมาเจอคุณหรือมีคุณมันเติมเต็มเป็น10ถ้วยเลยนะคะตั้งแต่ที่เขาเจอคุณนะเขาไม่สามารถที่จะปล่อยความสุขแบบนี้ที่เขาไว้วางใจรู้สึกสบายรู้สึกสบายอกสบายใจเวลาคุยกับคุณแล้วเขาไม่สามารถปล่อยคุณไปได้ไม่งั้นเขาจะเสียใจถ้าเขาไม่เริ่มต้นพูดคุยหรือเริ่มต้นนะ เริ่มต้นอธิบายหรือเริ่มต้นติดต่อสื่อสารตั้งแต่ตอนนี้เพราะคนคนนี้คิดและวางแผนเป็น step ไว้แล้วนะคะว่าไม่มีสิ่งไหนหรือไม่มีใครแล้วที่เขาอยากจะได้เท่ากับคนคนนี้นะคะ คุณจะได้รับคำตอบนั้น นะคะมีพลังงาน Queen of Pentacle นะคะและก็ King of Pentacle มี energy ของความเป็นคู่นะคะคู่เนื้อคู่นะ คนสองคนนะคะมีพลังงาน energy เมื่อคบเมื่อมีความสุขเมื่อมีความสบายใจนะคะมันจะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยส่งเสริมรวยขึ้นนะเขา มีฐานะทางการเงินเข้ามาเยอะขึ้นคุณมีเงินหรือมีฐานะทางการเงินเนี่ยเข้ามาเยอะขึ้นเพราะว่ามันเป็น energy ที่ความเบาสบายนะเราจะ manifest นะมันเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกันนะทำให้ร่ำรวยขึ้น King of Pentacles กับ Queen of Pentacles เป็น energy ของคู่เนื้อคู่ที่ทำให้พากันร่ำรวยนะคะ คุณสองคนนะคะถ้าอยู่ในพลังงานเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะถ้าฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ถึงความ commitment คนคนนี้กำลังจะมุ่งมั่นสิ่งนี้ไปสู่อนาคตให้ได้ เขาจะเป็นคนทำมันให้ได้นะคะ หมอเชื่อว่า เป็น energy ที่ดี คือเอาง่ายๆเขาคิดว่าคนนี้เขาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ สิ่งที่เขาคิดนะเขาคิดแบบนี้เลยว่าความมุ่งมั่นคือตรงนั้น คือเขาคิดพิจารณาดีแล้วนะไตร่ตรองอะไรแล้วนะเขาจะไม่สนใจอะไรแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำเขาจะเสียใจ เพราะว่าเนี่ยสามดาบไม่ได้มีคุณ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย หรือไม่ได้เริ่ม action หรือไม่ได้เริ่มอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดเขาปล่อยคุณไป เขาก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเสียดายนะคะเขาจะเสียดายมากนะ เนี่ย ห้าเหรียญถ้าเขาไม่มีคุณหรือไม่ได้เจอคุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ ในอดีตนะคะเขารู้สึกว่าห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญก็เหมือนห้าถ้วยอะนะเขารู้สึกเหงาเศร้าเสียใจรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบก้มหน้ารู้สึกแบบทำไมเขาถึงไม่ทำแบบนี้ทำไมเขาไม่ถึงไม่ทำอย่างนั้นทำไมเขาไม่ถึงไม่ทำอย่างนี้นะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุข แสดงว่าสิ่งที่เขาอยู่หรือแวดล้อม area นั้น มันทำให้เขาเหงาหรือมีคนอื่นอยู่ทั่วไป แต่เขาก็ไม่รู้สึกเต็มเต็มนะคะ ชาวธาตุไฟถ้าไม่มีคุณนะ energy แบบนี้นะเขากับคุณจะมีการปรับความเข้าใจ3ถ้วยตรงนี้ มีการเฉลิมฉลอง มีการปรับความเข้าใจ คุณกับเขาจะคุยกันแบบรู้สึกมีความสุขมากขึ้น รู้สึกสดชื่นนะ หัวใจเป็นการเติมเต็มให้กันและกันนะคะ10ถ้วยนะคะอยาก แต่งงานอยากครอบครัวอยากมีความสุข ความมุ่งมั่นที่เขาจะไปในอนาคตสิ่งที่คนนี้คิดหรือวางแผน แต่ขั้นตอนแรกคือคนคนนี้จะทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้มีคุณในชีวิตก่อนนะ Ten of Pentacles 10 เหรียญนะคะ10 ถ้วย คุณดูสิ Energy สวยมากๆเลยอะนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เขาบอกว่า Two of Cup ว้าว พลังงาน Energy เนื้อคู่นะคะ การจะได้กลับมาเจอหน้ากัน เป็นการเติมเต็มใจนะคะ ในอดีตอาจจะไม่เข้าใจ หรือเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์มา หรือเข้าใจผิดก็ได้นะคะสามดาบเนี่ยนะ เข้าใจผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ10เหรียญนะ ความมั่นคง ความมั่งคั่งนะ ความที่เขาคิดว่าเขาคนนี้นะ จะไม่ได้สนใจคนอื่นอะไรแล้วนะ เขามั่นคงกับคุณและเขาคิดว่าคุณและเขา มี energy ที่เข้ากันได้ดีนะ อันนี้มันเป็นไพ่ของเนื้อคู่นะ เนื้อคู่ คุณรักเขาและเขารักคุณนะ สิ่งที่เขาคิดแล้วก็เชื่อใจ พลังงาน The Star High Priestess นะ energy ที่คนของคุณได้ตื่นรู้หรือตัวคุณได้ตื่นรู้นะ เป็นสถานการณ์ของ เขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่ทำงาน เกี่ยวกับนะเยียวยาจิตใจผู้อื่นนะคะ The Star นะ คล้ายๆเหมือน Higher Self หรือ Light Worker นะคะ Higher Self ของคุณสูงขึ้น ตัวของเขาเองก็สูงขึ้น มันมีความมุ่งมั่นที่จะเชื่อมโยงกันเพื่อสนับสนุน Energy ของการฝึก sense นะคะ ฝึกสมาธิหรืออะไรทอดพลังงานที่ดีๆให้เขานะคะ เขาและคุณแลกเปลี่ยนพลังงานที่ดีต่อกันนะคะ และคุณก็เอาพลังงานตรงนี้เพื่อให้ผู้อื่นบอกหรือสอนหรือเยียวยาผู้อื่นนะคะ ให้โลกใบนี้เป็น The Star นะคะ แสงสว่างให้จิตวิญญาณผู้อื่น ตัวเขาก็ด้วยเช่นกันนะ Energy เป็นแบบนี้นะ เอาละนะ ไม่รู้เรื่องนี้เป็น Energy ของใครนะคะ Ace of Wands นะคะ การรอคอยนะ การมองไปถึงอนาคต คนคนนี้วางแผนการไปถึงอนาคตแล้วนะ แผนการที่เขาจะมีต่อคุณนะ ว้าว The Sun อยู่ตรงนี้เลยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่สดใสนะสองถ้วยกับ The Sun นี่คล้ายๆกันเลยนะคะ The Sun แบบธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะ คุณจะได้ commitment แน่เลยนะคะ ใครจะได้ commitment แล้วบอกหมอแจนด้วยนะว่า ว้าว The Lover นะคะ ความรักเนื้อคู่นะคะ แน่นอนเลยนะ ความรักคู่รักทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ ความรักที่เป็นสไตล์เหมือน light worker นะ เป็นแสงสว่างให้โลกใบนี้นะ เป็นแสงสว่างทำงานเป็นแสงสว่าง ให้โลกใบนี้เป็นความรักที่เป็นแบบเนื้อคู่นะเนี่ยเนื้อคู่ความรักที่มั่นคง ความรักที่จะทำให้ มีความสดใส มีความเบิกบานนะคะ และมีความร่ำรวยด้วยคนทั้งคู่นะคะ มี energy นะคะ Six of Wands คนคนนี้เขานะคะบุคคลของคุณวางแผนนะคะวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างรัดกุมเลย เขาจะต้องประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์คนคนนี้นะเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะ Six of Wands เพราะว่าคนนี้ปุ๊บถ้า action ปุ๊บเขาจะได้ต้องได้ commitment ทันทีเลย เพราะเขามั่นใจด้วยว่าคุณต้องรักเขาแน่นอนนะคะ Six of Wands นะได้รับชัยชนะ2เหรียญนะคือการ กลับมาหรือปรับความเข้าใจนะสมดุลอีกที่หนึ่งเขาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะไพ่ Temperance ความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นเมื่อตัวคุณอยู่ห่างกับเขา ดึงพลังงานกลับมารักตัวตนของตนเองนะมีความสมดุลเกิดขึ้น คุณจะเข้าใจเขาเขาจะเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ ในความห่างไกลนี้ หมอเคยทำคลิปหนึ่งไป มันเป็น energy ที่แบบว่าในความห่างไกลนั้น เขามีความรักเพิ่มขึ้นมากกับคุณ หรือคุณจะได้รู้สึกว่าเขารักคุณมากขึ้น บางคนนะ มีบางคนพูดว่า เฮ้ยหมอแจนจริงเหรอวะ ถ้าเขาอยู่ไกลกับเรา แล้วจะทำให้เขานั้นรักเรามากขึ้น เดี๋ยวค่อยดูหมอแจนเลยบอกแบบนี้ว่าจริงไหมนะคะ นะหมอแจนเป็นคนพูดคำนี้คำแรกแล้วในช่อง และก็มีช่องอื่นนะไปพูดคำนี้ของหมอแจนด้วยนะ ไปพูดทีหลังหรือทำคลิปทีหลังนะว่าเฮ้ยมันมีคนบ้าแบบนี้ด้วยเหรอวะที่แบบว่าไม่ได้เจอกันเขาห่างกับเราไปแล้วทำไมเขาถึงรู้สึกรักเรามากขึ้นเขาได้ไตร่ตรองไงคะเขาได้ตรึกตรองว่าใครคือคนที่เขาต้องการ เก็ตไหมคะ เพราะอะไรคะ เรารักตัวเราเอง เราเห็นคุณค่าในตัวเราเอง เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าใคร ไม่ต้องวิ่งไล่ล่าหรือไปตามใคร ถูกไหมคะ ชาวธาตุไฟ เรามีคุณค่าในตัวตนของตนเอง แล้วคนคนนั้นจะมองเห็น เพราะอะไรคะ เพราะเรามีศักยภาพของตัวเราเอง เราเป็น Queen of Pentacles เราทำงานหาเงินได้เยอะ เราเป็นคนเก่ง เราดู Luxury เราดูหรูหรานะ เราดูอบอุ่นอ่อนโยน แล้วเราก็ใจดี เขาก็สบายใจเขาก็มีความสุขเมื่ออยู่กับเรา และคนคนนี้เขาจะปล่อยเราไปได้ไงคะ เราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งไล่เขาหรือเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปวิ่งตามเขาว่าเมื่อไรจะ commitment กับฉันหรืออะไรเห็นไหมคะ หมอแจนเคยบอกแล้วว่า การที่เรากลับมารักตัวเราเอง เราจะประสบความสำเร็จทางความรักความสัมพันธ์ เพราะคนคนนี้ตอนแรกเขารักเราอยู่แล้ว แค่เขายังไม่ได้ action แค่นั้นนะคะ นึกออกไหมคะ มันอาจจะไม่ใช่เวลาตรงนั้น มันอาจจะไม่ใช่ timing นะ อันนี้เวลาศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่ามันเป็นพลังงาน energy ของนะ divine timing นะ คือ masculine divine timing คือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของผู้ชายคนนั้นได้ตื่นรู้แล้วว่าสิ่งที่เขารักหรือผู้หญิงคนที่เขารักนั้นคือใครนะ เขาถึงมีความมั่นอกมั่นใจ เมื่อก่อนเขาไม่มั่นใจ หรือเขาอาจจะแบบมีอีโก้ของตัวเอง ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่า โอเค คนคนนี้เป็นคนนั้นของเขา เขาไม่ยอมรับไง เมื่อนะทำไม feminine หรือผู้ฝ่ายหญิงออกมา เขาก็อยู่ไม่ได้ไงคะ เขารู้สึกเศร้าเสียใจเนี่ย เหมือนที่หมอบอกเห็นไหมคะ เขารู้สึกอยู่ไม่ไหว เขาเศร้าเสียใจนะ เขาจึงต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้สถานการณ์นี้มันเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้อนาคตนี้ความรักความสัมพันธ์มันยังมีคงอยู่ของคุณและเขานะคะ พลังงาน Queen of Wands นะคะ ตอนนี้นะคะพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่นะประสบความสำเร็จมุ่งมั่น แล้วก็มีความสุขทางการงานการเงินของคุณเองนะ ชาวธาตุไฟ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้ว ประสบความสำเร็จนะ ความจริงจะได้เปิดเผย ความลับที่อยู่ในใจคนคนนั้น ความลับที่ว่าใครนะเป็นแฟนกับคุณนะเนี่ยโชคชะตากำลังจะทำให้สิ่งนั้นนะเปิดเผย คนคนนี้จะเปิดเผยคุณนะคะ ต่อสาธารณชนนะ มีการ commitment แน่นอนนะคะ นะคนคนนี้รักคุณนะคะเนี่ยนะคะสี่เหรียญมีการหึงหวง มีความรักและเขากำลังรู้สึกว่าคุณกำลังมีเสน่ห์นะเก้าถ้วยเห็นไหมคะ คุณมีเสน่ห์มากนะ คุณจะทำไมคะ เวลานี้จะหมุนคุณออกไปจากเขาไม่ได้ เพราะเขายังยึดคุณไว้นะ Hanged Man นะเขาแค่รอสถานการณ์เห็นไหมคะ Hanged Man เป็น energy แค่ มองกันต่างมุมและรอการตื่นรู้ของเขานะ energy เห็นไหมคะ การตื่นรู้ของเขานะ นะ เอาละนะคะนี่เป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุไฟนะช่วงนี้ energy นี้นะคะสิ่งต่างๆนะคะ The World หมอขอไพ่อีกแค่3ใบเท่านั้นนะคะ The World นะคะ มันมีการ จบแบบ complete นะคะพลังงาน The Death นะคะ นะการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขนะคุณจะได้ความรักความโรแมนติกการดูแลเอาใจใส่การดูแล take care คนคนนี้มี energy ที่หึงหวงคุณด้วยนะคะเขาหึงเขาหวงคุณนะคะเดี๋ยวใครดูซิว่าจริงไหมที่หมอแจนพูดเวลาที่คุณเป็นแฟนกับคนคนนี้แล้วว่าเขาจะหึงคุณประมาณไหนและเขาจะหวงคุณประมาณไหนหรืออะไรนะคะถ้าใครที่ได้ commitment แล้วนะจากนี้ไปน่าจะไม่เกิน3เดือนนะหมอว่านะคะมาคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะเพื่อนๆนะเอาละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้บอกว่าโอเคน้อมรับพลังงานนะคะเวลาศักดิ์สิทธิ์นี้ได้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าแล้วนะคะ นะแต่หมอบอกก่อนนะการอ่านพลังงานครั้งนี้เป็นการอ่านแบบเนี่ยเจาะจง detail รายละเอียดด้วยนะคะและนะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เมษสิงห์ธนูไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนทุกท่านถ้ามันมีพลังงานที่ไม่ได้ตรงไปตามนี้อย่าพยายามบังคับว่าให้มันเป็นเรานะคะนึกออกไหมคะมันไม่สามารถบังคับได้และเราไม่สามารถบังคับใครให้มารักเราได้นึกออกไหมคะไม่ใช่ว่าหมอแจนอ่านไพ่ปุ๊บนะเราเจอคนคนนี้ทุกวันทุกเช้าทุกเย็นเลยยังเห็นหน้ากันทุกวันไม่ได้หายจากเขาไปไหนเลยเขาก็อาจจะไม่ได้มี energy ที่จะมาบอกรักเราเราก็ต้องเข้าใจพลังงานที่เราอ่านไปว่ามันเชื่อมโยงไหมนะคะไม่พยายามบังคับว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นตามไพ่ที่หมอแจนอ่านมันไม่จำเป็นค่ะเพราะเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่ของเรา มันอาจจะเป็นของใครคนใดคนหนึ่งแค่นั้นเองที่มันเจาะจงจริงๆนะคะเมษสิงห์ธนูโอเคนะเข้าใจกันตามนี้แต่ถ้าเกิดคุณ กำลังรู้สึกว่าเอ้ยมีพลังงานใกล้เคียงแบบนี้มันใช่หนูไหมว่าหมอแจนอันนั้นคุณต้องเสียเงินค่าครูแบบดูดวงส่วนตัวนะคะเราจะให้รายละเอียดที่ชัดเจน30นาที990 บาท add ไลน์ ID มานะคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะชาวธาตุไฟ นะคะแล้วก็นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ